โอ้ยแสบแสบอยู่นะคนคลิปนี้เตือนภัยนะจ๊ะมาเตือนภัยสำหรับใครที่ชอบเล่นโทรศัพท์เยอะๆนานๆนะคะ อยากจะบอกว่ามันก็ทำให้สายตาเราไม่ดีได้นะคะเพิ่งไปเปลี่ยนต้อกระจกมาจ้าเป็นต้อกระจกเราน่าจะเป็นตั้งนานแล้วแหละเพราะว่าเวลาเราออกข้างนอกใช่ไหมมันจะแบบน้ำตาชอบไหลแต่ว่าเราเคยไปตรวจกับหมอแล้วเมื่อ3 ปี 4 ปีที่แล้วหมอบอกว่าเป็นนิดเดียวมันยังเป็นไม่เยอะพอวันนี้ช่วงเดือนเมษายนนะทุกคนเราไปตรวจอีกทีนึงเขาบอกว่าเป็นต้อกระจกสุกเต็มตาเลยจ้าทำการผ่าอย่างเดียวเปลี่ยนเลนส์ตาใหม่นะคะเดี๋ยวขอใส่ล้างตาแป๊บนึงนะทุกคน อันนี้ล้างตาจะไม่แสบมีอันนึงคือแบบว่ามันจะเป็นคันๆแสบๆคันๆเหมือนมดกัดอ่ะ ตาข้างซ้ายนะทุกคนข้างขวาปกติ จะมาเล่าให้ฟังเล่าประสบการณ์ที่เราแบบว่า ไปผ่าต้อกระจกมามันเป็นยังไงนะคะไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดทีแรกเราก็กลัวกลัวนะ คือทำที่ต่างประเทศกับที่ไทยอาจจะไม่เหมือนกันแต่ละเคสก็อาจจะไม่เหมือนกันแต่ของเราคือต้อกระจกข้างซ้ายสุกเต็มตาจ้าหมอแบบว่าแนะนำก็คือผ่าอย่างเดียวแล้วก็เปลี่ยนเลนส์ใหม่ ทำการเขาบอกแค่10หรือ15นาทีนะ ก็เดี๋ยวเราจะเล่ารวบรัดไปถ้าใครอยากมีอะไรถามก็ถามใต้คอมเมนต์ได้นะถ้าเรารู้เราก็จะตอบให้นะคะก็คือวันเราเพิ่งไปทำมาได้3วัน วันแรกที่เราไปทำมานะทุกคนมันก็จะมันมองเห็นอยู่แต่ว่ามันจะมัวๆเพราะว่าเขาใส่น้ำยาเขาใส่ที่หยอดตาเยอะแบบทำให้แบบม่านตามันเปิดเพื่อที่เขาจะทำการ ผ่าตัดอะไรของหมอนี่แหละหมอคือเก่งมากทำคนเดียวนะแล้วก็มีผู้ช่วยอยู่2คนแต่ว่าคนแรกจำได้ว่าผู้ชายก็ให้เรานอนเตียงเหมือนมันเป็นคลินิกเนาะมันไม่ใช่โรงพยาบาลนะเคสของเรามันอาจจะแบบว่าไม่ใช่เคสใหญ่แบบเคสธรรมดาเนาะที่ทุกคนสามารถเป็นได้ นอนเหมือนคลินิกหมอทำฟันจะเข้าไปในห้องเขาแล้วให้นอนลงแล้วเขาก็บอกให้เราหลับตาใช่ไหมแล้วก็สำลีมาทำความสะอาดดวงตา2-3 ครั้งแค่นั้นแหละแล้วที่เราเห็นเนาะหมอคนที่ผ่าตัดเราเขาจะใช้น้ำยาอะไรไม่รู้แบบล้างมือแบบเป็นฟองแบบเหมือนทำความสะอาดก่อนที่จะมาทำนะแล้วเขาก็ปิดผ้าปิดจมูกใส่ไอ้ที่ผมแล้วเราก็ใส่ที่ครอบผมนะแค่นั้นแหละแล้วเราก็ใส่ชุดของเราธรรมดานอนนะนอนอย่างนี้เลยอยู่เหมือนแบบว่าใครที่เคยไปทำฟันเนี่ยมันเตียงแบบนั้นแล้วก็จะมีเครื่อง เราไม่รู้ว่ามันเป็นเครื่องเลเซอร์หรือเครื่องอะไรเพราะเราไม่เห็นไงทีนี้พอเรานอนลงหมอก็ พอเขาบอกให้เราปิดตาใช่ไหม แล้วเขาบอกให้ลืมตา <laughs> ลืมตาแล้วเขาก็เอาผ้า มันเราไม่รู้ว่าเอาผ้าสำหรับเราจะเรียกว่ายังไงมันเป็นผ้าสีเขียวบางๆที่เขาใช้ในแบบว่า ทางการแพทย์นั่นแหละเราก็ไม่รู้อธิบายไม่ถูกเขาก็มันเป็นแผ่นบางเนาะข้างขวาเรามันปกติเนาะเราก็ลืมปกติแล้วเขาก็เอามาปิดแล้วทีนี้ใน เราไม่มั่นใจเพราะว่ามันก็เห็นแบบไม่ลางๆเนาะเพราะว่าตาข้างซ้ายเรามันจะเห็นแบบไม่ค่อยชัดเนี่ยเขาก็ รู้สึกว่าเหมือนมันเป็นกาวอะติดรอบตรงนี้เหมือนเขาน่าจะล็อกคิดว่าเขาน่าจะล็อกแบบว่าลูกตาไว้อะนะเหมือนเอาผ้ามาปิดแต่ตรงนี้ก็เปิดปกติตรงนี้แล้วเหมือนแบบว่าล็อกไว้อย่างเงี้ยไม่ให้เราแบบกระพริบตาแต่ว่า ผ้านั้นนะมันก็คือมันไม่มีรูนะแล้วมันก็ไปโดนกับลูกตาเราแต่ว่าเราไม่รู้สึกอะไรมันก่อนที่เขาจะทำอะเขาหยอดน้ำยาไปประมาณ6ครั้งให้เรารอเกือบเป็นชั่วโมงนั่นแหละแล้วก็เข้าไปก็หมอถามว่ากลัวไหมเราก็บอกไม่กลัวเอายาแก้เครียดไหมเขาบอกนะคือถ้ายาแก้เครียดถ้ากินเข้าไปก็คือทำให้แบบว่านิ่งสงบแบบไม่ตื่นเต้นไม่อะไรเงี้ยเราก็บอกโอเคเราไม่เป็นอะไรนะ เราก็ได้อยู่พอไปนอนใช่ไหมทุกคนทีนี้หมอก็เริ่มทาแล้วพอมันผ้ามาปิดตาเรา เขาอะเอาไฟเหมือนคล้ายๆไฟฉายอะเออเป็นไฟฉายเนาะมันเป็นเครื่องนั่นแหละส่องเข้ามาเลยในลูกตาข้างที่เราจะทำเนี่ยรู้สึกแสบมากเลยแสบเราก็บอกโอ้เราก็ร้องหมอก็บอกว่าฉันรู้ฉันรู้หมอก็พูดประมาณนี้บอกว่าเออฉันรู้ว่ามันเจ็บอะไรประมาณนี้แหละคือมันแสบตาไม่ใช่มันเจ็บหรอกเพราะว่าแสงมันเข้าดวงตาใช่ไหมแล้วเขาก็บอกให้เราอะมองมองตามแสงที่เขาทำนั่นแหละแสงบางทีมันก็ไปทางซ้ายเราก็มองขึ้นข้างซ้ายเขาก็แบบว่ามีเครื่องมือนะเราก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรเพราะว่าเรามองไม่ค่อยชัดแต่รู้ว่าเขาทำเหมือนแบบนิ่งแบบเงียบแต่ว่ามันเครื่องเขาเปิดเครื่องน่าจะเลเซอร์หรือเปล่าเราไม่มั่นใจนะได้ยินแต่เสียงจืดแล้วก็ทุกคนก็เงียบมีข้างในห้องมีสามคนนะทีนี้หมอก็ทำการแบบว่า เราไม่รู้สึกเจ็บอะเราไม่รู้สึกอะไรเราก็นอนแบบเฉยๆก็ฟังแค่หมอบอกว่าให้ลืมตามองข้างบนมองข้างล่างอะไรอย่างนี้แค่นั้นแหละแล้วเขาก็เอาเครื่องอะไรแต่ไอความรู้สึกที่ตอนที่แบบว่า เรารู้ว่าเขาเปลี่ยนเลนส์ใหม่ เปลี่ยนเลนส์ตา แต่ก่อนที่จะเปลี่ยนกระจกเลนส์ตานะทุกคนเขาแบบเหมือนเขาโลกของเราอะเหมือนทำออกหมดแล้วดึงดึงชึกเหมือนตรงตาดำเนี่ยมันดึงแล้วมันรู้สึกแบบตึ๊บนิดนึงแต่ว่ามันไม่เจ็บไงเออแค่นั้นแหละแล้วทีนี้เขาก็บอกว่าเดี๋ยวหมอเขาก็ถามพยาบาลว่าเอาเลนส์มาให้หน่อยเออแล้วเขาก็เราก็เห็นเป็นเลนส์แบบใหญ่ๆอย่างนี้เลยมันเหมือนคอนแทคเลนส์อะแล้วเขาก็ใส่เข้าไปแบบ ดูให้มันตรงกับลูกตาดำอืมนั่นแหละใส่เข้าไปแบบจึ๊บแป๊บเดียวแล้วก็มีเครื่องอะไรไม่รู้เหมือนคล้ายๆ แบบว่า มาเป่าเขาเรียกผ่าตัดก็ผ่าตัดตามเขาแต่ไม่รู้เขาใช้เครื่องมืออะไรนะมันก็จะเหมือนแบบอะไรแบบมาจี้ดวงตาแบบจืดรอบดวงตา เสร็จแล้วก็เอาอีกเลนไอ้ตรงตาดำอะเอามาใส่อีกทีนึง เออ หมอบอกโอเคเสร็จแล้วแล้วเขาก็ดึงผ้าไอ้ที่รู้สึกว่ามันเป็นกาวติดติดตรงนี้น่าจะล็อกดวงตาประมาณนี้นะ ล็อกไว้อย่างเงี้ยแบบ เราก็กระพริบกระพริบอยู่แต่เราก็กระพริบข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งมันก็กระพริบได้แบบว่า อย่างนี้หรือเปล่าเราไม่มั่นใจนะ อืม นั่นแหละมันทำแบบแป๊บเดียว10 นาทีเสร็จเลย แล้วหมอก็บอกว่า ข้างที่เราทำอะ เหมือนเขาจะล็อกเลน ก็จะไม่สายตาสั้นและไม่สายตายาว มันก็จะล็อกอยู่อัตโนมัติ แต่เราก็ไม่ค่อยเข้าใจเยอะนะภาษานอร์เวย์แต่เขาบอกว่ามันล็อก รู้สึกว่าจะ อาจจะประมาณ2 วัน เธอจะเห็นแบบภาพได้ชัดขึ้น วันนี้ทุกคน อันนี้ข้างนี้ใช่ไหมวันที่3เราก็เห็นภาพมันไม่ซ้อนกัน ไม่ใช่มันชัดขึ้นกว่าเดิม แต่ว่ามันก็อาจจะแบบว่าไม่ชัด100%เท่าข้างขวาข้างขวามันไม่เป็นอะไรมันปกติ แต่เวลาเรามองสองข้างคือมันก็ใช้การได้ มันก็ปกติอะเนาะเพราะว่าข้างหนึ่งเราใช้ได้ แต่พอเราปิดตาเออ เวลาเราอ่านหนังสือใช่ไหมถ้าเกิดมันใกล้เกินไปอย่างนี้ มันอ่านไม่ได้ มันมัว เพราะว่าเขาล็อกเลนเราแบบล็อกให้ประมาณนี้ น่าจะแบบว่าสั้น สั้นมา 0.1 นี่แหละไม่เยอะไม่เยอะ แล้วก็ไกลมากเราก็แบบเห็นเป็นภาพแต่เราก็อาจจะแบบว่า เมื่อก่อนใช่ไหมมันเป็นเบลอๆมันมองไม่เห็นเลย แต่ตอนนี้เราเห็นแล้วกอไก่ขอไข่คอควายเราสามารถเห็นนะ เออ ถ้าปิดตาข้างนี้เมื่อกี้เราหยอดน้ำยาไป มันก็จะแบบมัวๆนิดนึงมันยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ว่าพอสักประมาณน้ำยาโอเค แบบล้างตาทำงาน มันก็โอเคมันเห็นชัดมันดีอะทุกคน ถือว่าโอเคเลยไม่น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะ เดี๋ยววันพุธวันที่ 12 เดี๋ยวเรามีตรวจอีกทีหนึ่งเดี๋ยวเรามาเล่าให้ฟังนะ คือถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่าเคืองตาหรือว่าตามัวๆให้ไปหาหมอนะจ๊ะเขาก็จะมีวิธีการแก้ไข แต่เราทำมาเราไม่ได้โดนปิดตานะ เพียงหมอบอกว่า ห้ามก้ม ใส่รองเท้าก็คือให้แบบนั่งยอๆ ห้ามออกกำลังกาย ห้ามยกของห้ามก้ม เราก็นั่งอยู่ประมาณนี้แหละ เราก็ใช้ชีวิตปกติ แต่ว่าคือเขาก็คงจะกลัวแล้วก็ห้ามแบบว่าโดนน้ำนะคะ ห้ามให้มันโดนน้ำเดี๋ยวมันอาจจะมีเชื้อแบคทีเรียอะไรติดเข้าไปนะคะ เราก็ล้างหน้าของเราปกตินี่แหละล้างแบบว่าเอาผ้าเช็ดนะคะ รอบๆเออประมาณนี้ก็ดูแลกลัวแบบว่าเลนตามันถ้าเลนตามัน หลุดออกมาเราก็ต้องไปใส่เข้าใหม่นะจ๊ะเพราะว่ามันยังไม่ประสานกันช่วงนี้ก็คือแบบว่าช่วงแบบระวังแบบเดินช้าๆแบบเดินตรงๆ ห้ามก้มนะคะ หมอบอกแค่นั้นแหละเออ ก็การกินอะไรก็ปกติใช้ชีวิตปกติเดินออกกำลังกายหรือว่าเดินโกโพทูอะไรอย่างเงี้ยข้างนอกได้ปกติ เพียงแต่ว่าห้ามออกกำลังกายหรือว่าห้ามก้มห้ามแบบว่าออก training หน้าท้องอะไรอย่างนี้ห้ามเต้นห้ามกระโดดอะไรประมาณนี้แหละทุกคน ก็เอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังค่ะ ถ้าใครมีคำถามอะไรอยากจะถามใต้คอมเมนต์ได้นะ เดี๋ยวเราตอบให้นะคะ ไปแล้วนะคะ ขอบคุณมากค่ะ